สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพาไปเก็บเห็ดข้าวก่ำค่ะ เดินทางไปนำกันเลยค่ะ ไปไป
ช้ำใจช้ำใจ
มื้อนี้การเดินทางจะเป็นแบบลำบากแหน่นิดนึงนะคะ จะได้เห็นเส้นทางไปนำกันว่าเป็นจั่งใด ว่า
นั่นนั่น
ไปยากบ่ ขับรถเองค่ะ มือเดียวค่ะ เดินทางไปนำกันค่ะ ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยเด้อค่ะ กล้องสิสั่น เส้นทางก็จะขรุขระค่ะ การไปเก็บเห็ดข้าวก่ำนี่ เป็นหยังที่มันเป็นเห็ดที่หายากที่สุดเลยค่ะ เท่ากะ เท่าที่เคยเก็บมาเด้อค่ะ แต่ใจหั้นมักค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าไปเก็บแล้วได้ ได้น้อยนะค่ะ หายาก แต่ในความคิดของตาลนะคะ การกินเห็ดข้าวก่ำนี่เป็นเห็ดที่อร่อย แซ่บค่ะ แล้วหวานแรงค่ะ แล้วบัดนี้รู้ว่ามันเมื่อยอยู่เดะค่ะ ว่าไปหาเก็บเห็ดนี่
เอาเอา
เมื่อยหลาย หายากแรง ลางเทื่อจนท้อ ปากบอกว่าพอล่ะ เซาเก็บล่ะ ยกธงขาวเห็ดนี่ล่ะ แต่พอถึงเวลาจริงจริงก็ไปเก็บคือเก่าค่ะ ฮอดยามเห็ดออกก็ไปคือเก่า บ่เคยหยุดจักเทื่อ มันม่วนเดะค่ะพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดนี่ มันท้าทายนำค่ะ นี่จะใกล้ฮอดหม้องแล้วค่ะ ท่าลุ้นไปนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ไปผิดทางว่ะ <laughs> ไปผิดทางครับผม พ้อแล้วค่ะ เห็ดระโงกอีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บไปนำกันค่ะ นี่ค่ะไข่หนึ่งค่ะ พ้อแล้วค่ะ เห็ดที่เราต้องการมาเก็บคือเห็ดนี่ล่ะค่ะ แต่เห็นเห็ดอย่างอื่นเราก็เอาเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ สองดอกค่ะ งามคักคักค่ะ เก็บไปนำกันค่ะ พ้อแล้วค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยน้อย นี่ค่ะ
คือมาเบิดทั้งสองดอก
พอละค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ
เนี่ย
สองดอกค่ะ พูดอีกดอกหนึ่งค่ะ
ผมว่ามันอีหยังอั่น
เก็บค่ะเก็บแต่ดอกนี้
ว่ามันอีหยังมันตุ่นๆหมอเสียมปลามันปีนขึ้นมาได้
นี่ดอกน้อยดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยมันปีนขึ้นมา
งามงามค่ะ เก็บมากันนะถ่ายรูปกันนะ
นี่ดอกหนึ่งเป็นนุ่นๆ
เส
นี่ข้างในเอาแม่นี่ในดอก
เก็บ พอแล้วค่ะ แต่บ่ใหญ่ปานใดค่ะ เก็บโลดเด้อค่ะ เอาไว้ก็บ่เป็นตายัง เปิด มัน เออพรมันจะเป็นของเกมบ่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สามดอกค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องอีกสองดอกค่ะ สามดอก มันเป็นตามีอีกอยู่บ่เหรอ ว่านี่ดอก มันยังตามว่ามันยังดอกหน่อยอยู่เด้ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ สามดอกค่ะน้อยๆนี่ค่ะดอกหนึงนี่ ดอกน้อยดอกหนึง วันนี้ก็ดอกหนึงค่ะอ๋อเห็นบ่น้อนี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึงค่ะ พอแล้วค่ะ เห็ดเผิงค่ะ ตาชิโตนเนาะ <laughs> เห็ดเผิงตาชิโตนแห้งค่ะ เห็ดเผิงเกิดอยู่ในต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ เอิ้นว่าเห็ดเผิงกอลอดงเด้อค่ะนี่ มันจะออกเทิงอั่นต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บคือกันค่ะเห็ดเผิงตระกูลเห็ดเผิงค่ะ
คนอยู่ทางนี้เลย
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เข้ามาแล้วพอเลยค่ะ
โอ้หอมพอกนี่ตัวนี้หมองเก่าตัวนี้
นี่ค่ะอีกดอกหนึงค่ะ
อ๋อเคยออก
เฮ้ยแบบงามเลยค่ะ
พอละ
อีกแล้วค่ะดอกหนึงค่ะ นี่ค่ะงามงามค่ะ
ห้องนี่ละนี่ห้อง
เก็บค่ะเก็บ นี่ค่ะ ดอกงามงามค่ะ ตัดขาค่ะ ตัดอีกยังตัดบ่หมด
เป็นไรถึงแท้
นี่ค่ะ งามงามค่ะ เห็ดเผิ้งชาดค่ะ <laughs> งามคัก พอละค่ะสามดอกแบบงามค่ะ เอ้ยเห็ดตุปุอยู่ นี่ค่ะ งามคักค่ะ นี่บ่เธอไม่อยากกับยายยายแอ๋อ่ะเออมาโอ้ยล่มแล้วค่ะ ดอกหนึงค่ะ เอาเก็บค่ะเก็บ งามคักเนาะนั่นน่ะวันพุธพอดีเลยเฮางามงามค่ะหาต่อค่ะ ถ่ายทำคือเราพอละค่ะ อันนี้ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะ งามงามค่ะยืนนะขาเจินเทินเดี๋ยวขอไปเบิ่งอีกดอกหนึงค่ะเฮ้ยให้เจินเทินงามแท้
พอนะครับ
นี่ค่ะอีกดอกหนึงค่ะคุณนะ
โอ้ยดอกบักใหญ่ครับ
งามเจินเทิน พอละค่ะอีกดอกหนึงค่ะโอ้ยนี่ไงเกมดอกน้อยอีกดอกหนึงเกมนี่ค่ะงามงามค่ะ ดอกน้อยดอกนี้มันสิใหญ่บ่ฮึโอ้ยมีดอกน้อยสองดอกสามดอกพุ่นนี่ค่ะ เก็บดอกน้อยก่อนค่ะ เอารถแล้วค่ะ ตัดขากัน ค่ะ นี่ค่ะ
คลิปเก็บเห็ดข้าวก่ำขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ